เนี่ยเปลี่ยนไป2เกียร์แล้วแทบยังไม่รู้สึกเลยครับท่านผู้ชม การขับขี่ดีเลยใช้ได้เลย อยากให้ลองมาสัมผัสดูครับมาลองมาขับดู test drive ดูเข้ามาหาบอยครับ headroom ครับนี่เหลือเยอะๆเลย legroom เนี่ยช่วงขาเนี่ยเหลือกว้างๆเลยครับ กลับมาพบกับผมเซอร์บอยครับพา Civic FC ปี 19 ผ่อนไม่เกินหมื่นมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับสำหรับคันนี้ครับ Honda Civic FC ปี 2019 เป็นตัว 1.8 EL ครับใครถูกใจคันนี้นะครับอยากผ่อนไม่เกินหมื่นนี่เลย QR Code บอย add ไลน์ QR Code บอยครับแล้วทักเข้ามาคุยกันเดี๋ยวบอยจัดการให้ครับไม่ต้องห่วงเลยมาครับมาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกัน ด้านหน้าเลยครับของตัว EL เนี่ยจะได้โคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมไฟหน้าไฟเลี้ยวอยู่ในโคมครับด้านล่างจะได้ไฟตัดหมอกมาครับตัดกรอบด้วยขอบคิ้วโครเมียมครับ กระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับตัว 1.8 EL จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ครับถ้าเป็นตัวเทอร์โบก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะ มาดูด้านข้างกันบ้างครับขนาดแม็กและยางครับ Civic ตัวเนี้ย ให้แม็กตัวนี้มาเป็นแม็กขอบ 16 ครับขนาดยางจะอยู่ที่ประมาณ 215 55 R16 ครับแม็กเป็นแม็กอลลอยของเดิมโรงงานเลยครับเนี่ยเป็นสีเทาเมทัลลิกแบบนี้ครับ สวยงามมาก ด้านข้างครับเนื่องจากในโฉมปี 19 เนี่ยเป็นโฉม minor change แล้วมันก็จะได้ถ้าเป็นตัว EL เนี่ยเราจะได้ Honda Lane Watch ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเนี่ย Honda Lane Watch ไฟเลี้ยวเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ Honda Lane Watch จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้เมื่อก่อนนะครับปี 16 เนี่ยต้องเป็นตัวเทอร์โบเท่านั้นนะครับถึงจะได้ตัว Honda Lane Watch มาที่มือเปิดประตูครับเป็นโครเมียมมีปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกนะครับทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสาร แผงข้างประตู วัสดุด้านข้างตรงนี้เป็นหนังครับตรงนี้ก็เป็นหนังที่เท้าแขนเป็นหนังเช่นเดียวกันได้ลำโพงเสียงแหลมมา มือเปิดเป็นสีเทาแล้วก็ได้ที่วางแก้วมาข้างล่างครับดูโครงสร้างหลักกันเลยท่านผู้ชม นี่ครับตะเข็บเป็นอาร์ค คมๆลึกๆสวยๆแบบนี้เลย มาดูเพจตัวรถกันครับ Civic FC รหัสตัวถังก็ต้องเป็น FC มาดูกัน นี่ครับนี่เป็นหมายเลขรหัสตัวถังรถครับ MRHFC นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์รหัสเครื่อง R18Z ครับเครื่องยนต์ 1,800 cc ประตูหลังด้านซ้ายครับ อันนี้ต่างกันละวัสดุตัวนี้จะไม่เหมือนประตูหน้าละตรงนี้จะเป็นพลาสติกครับที่เท้าแขนตรงนี้เป็นหนังแล้วก็ด้านข้างเป็นหนังครับ ดูโครงสร้างหลักนะครับ นี่เลย ของเดิมต้องเป็นแบบนี้เลยครับ ดูซิเติมน้ำมันอะไรได้บ้างมา โซฮอล91โซฮอล95 E20 E85 น้ำมันเบนซินทุกชนิดในประเทศคันนี้เติมได้หมดครับ มาถึงด้านหลังครับไฟท้ายสัญลักษณ์ตัว C แบบนี้นะครับได้ไฟเบรกมาทั้งหมด3ตำแหน่งตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3อยู่บนนี้ครับเวลากดเบรกแล้วไฟจะขึ้น ได้กล้องถอยมา นี่ ด้านล่างจะเป็นไฟทับทิมกับตัว คิ้วโครเมียม มาดูโครงสร้างหลักด้านหลังมั้งครับ นี่เลย นี่ เม็ดอาร์คชัดๆลึกๆแบบนี้ ดูน็อตกันครับมา น็อตเดิมเลยครับเห็นไหม เดี๋ยวติดก่อนอ่ะ นี่ครับ นี่ มาดูน็อตกันครับ น็อตเดิมนะครับเห็นไหมเนี่ย ไม่เคยแกะเลย ดูซุ้มยางอะไหล่กันบ้างนี่ ดูที่ตัวเครื่องมือก่อนเลยไม่มีคราบขี้เกลือเลยท่านผู้ชมรถคันนี้ไม่ได้จอดในที่อับชื้นเลยครับนี่ ดูซุ้มด้านล่างข้างในครับ สวยงามเลยครับ ไปชมประตูหลังด้านขวากันบ้าง นี่คือโครงสร้างหลักครับเนี่ย เม็ดอาร์คเดิม ประตูหน้าฝั่งคนขับครับ ปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกได้มา ดูแผงข้างประตูกันบ้าง นี่ครับกระจกออโต้ฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับตัวพับกระจกตัวปรับกระจกครับ นี่ครับเม็ดอาร์คนี่ คมๆลึกๆเลยครับ ใครดูในคลิปแล้ว ยังไม่พอใจไม่ถูกใจ add ไลน์เข้ามาหาบอยก่อนแล้วมาลอง test drive ลองขับกันไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกันดูความสวยงามของหน้าห้องเครื่องกันครับไป มาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกัน อะไรคือสิ่งแรกที่เราจะดูสำหรับหน้าห้องเครื่องรถยนต์นะครับเก็บคลิปนี้ไว้เป็นความรู้ก็ได้ดูน็อตฝากระโปรงก่อนครับเนี่ยท่านผู้ชม น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะเลย น็อตแก้มครับเนี่ย น็อตแก้ม เราดูน็อตกันก่อนเดี๋ยวบอยจะอธิบายให้ฟังนี่ครับ คานหน้าครับ ตัวแผ่นซับท่อครับกันความร้อน หูคานนี้ครับ ดูไว้ นี่ครับน็อต ไม่เคยแกะครับ น็อต แก้มครับแล้วก็น็อตฝากระโปรง เรามาฟังคำตอบกันตรงนี้เลยครับสำหรับน็อตตำแหน่งที่บอยชี้มาแต่ละตัวหรือทุกจุดที่บอยมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับต้องไม่เคยแกะไม่เคยถอดฉะนั้นถ้าไม่เคยแกะไม่เคยถอดหมายความว่าอะไรหัวใจหลักของรถคือฝากระโปรงหน้าและแก้มด้านซ้ายขวานะครับถ้าไม่เคยแกะไม่เคยถอดแปลว่าไม่เคยมีการทำสีไม่เคยเคาะไม่เคยอะไรเลยครับ บางทีรถมีอุบัติเหตุ เข้าเคลมป้ายแดงเวลาแก้มขูดมาหรืออะไรมาเขายกแก้มเปลี่ยนชิ้นเลยการเปลี่ยนชิ้นต้องถอดน็อตครับถึงจะเปลี่ยนชิ้นได้ฉะนั้นคันนี้สวยสุดเลยไม่เคยถอดน็อตเลยครับมาดูเครื่องยนต์กันครับท่านผู้ชม เครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ VTEC ขนาด 1,800 ซีซีให้แรงม้ามาที่ 141 แรงม้า 141 แรงม้าสำหรับขับรถ body นี้เหลือๆเลยครับ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะถ้าเล่น Civic เล่นตัวเทอร์โบเลยดีกว่าไหม จริงๆ แล้วตัวเทอร์โบก็โอเคครับ มี option ที่น่าสนใจอยู่เป็นบางส่วนครับ เช่นรหัสเครื่องเทอร์โบของเขาเนี่ยสามารถได้แรงม้ามามากกว่านี้นะครับเทอร์โบจะได้ 173 แรงม้า แต่ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ 141 แรงม้าเนี่ยเหลือเฟือสำหรับเหมาะสำหรับการใช้งานเลยนะครับ ใช้งานได้ทุกประเภทเดินทางต่างจังหวัดไกลๆเดินทางในเมืองอะไรก็แล้วแต่ ตัวนี้ก็ถือว่าขับสนุกเหมือนกัน แล้วว่าถ้าสนใจเป็นตัวเทอร์โบบอยก็มีนะครับ แต่ที่พาตรงนี้มาให้ดูนะเพราะรถมันสวยงามมาก ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกัน ไปดูความสวยงามของห้องโดยสารกันครับ เข้ามาอยู่ภายในเจ้า Civic กันแล้วนะครับ เดี๋ยวอยากให้ดูความสวยงามของเจ้าคันนี้ภายในดูเนี่ย ดูคอนโซลด้านหน้าเขาครับ ตัวนี้วัสดุเป็นหนังนะครับ คุณภาพหนังก็สวยงามมาก ไม่มีรอยแดกเลียเลยครับ ก็สวยเลยไม่มีรอยขีดข่วนเลย นี่ก็ยังเป็นหนังเช่นเดียวกันครับ นี่เป็นลิ้นชักใส่ของ ส่วนตัวเบาะครับ เบาะเป็นเบาะหนังครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นผ้าลายหมากรุกนะครับ เนี่ย ตัวสรีระของเบาะเขาเนี่ยครับ ตัวปีกเบาะครับ ฟองนงฟองน้ำเนี่ยยังแข็งๆอยู่เลย เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยเบาะเดิมด้วยนะครับคันนี้ มาที่เท้าแขนครับ ตรงที่เท้าแขนเนี่ยสามารถเลื่อนได้นะครับ แล้วก็มีที่ใส่ของครับ ถ้าเปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะมีที่ใส่ของแล้วก็ช่อง USB 1 พอร์ต ขอบเนี่ยก็ยังเป็นขอบหนังเช่นเดียวกันนะครับ มาถึงฐานเกียร์ครับ ได้ปุ่ม Econ มา เบรกมือไฟฟ้าครับ auto brake hold สเต็ปเกียร์ก็มีตัว L ขึ้นทางลาดชันนะครับ S ในโหมดสปอร์ตลากเกียร์ได้ยาวขึ้น แล้วก็เป็นตัว D ตัว N ตัว R นะครับ ตรงนี้ครับได้ที่วางของมา ใส่ของใส่โทรศัพท์ได้ เข้ามาดูใต้นี้ครับ ช่องนี้นี่เป็น power outlet ครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับจะเป็น HDMI กับ USB ครับตรงนี้ มาถึงหน้าจอวิทยุครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องแอร์ครับนี่ ตัวนี้ปุ่มนี้กดดูหน้าจอแอร์ขึ้นอยู่ด้านบนนี้ได้ครับ ปรับสเต็ปพัดลมได้ ถ้าไม่ได้กดตัวนี้ปุ๊บอุณหภูมิแอร์จะแสดงอยู่ข้างบนนี้ครับเวลาเราปรับอุณหภูมิแอร์หรือว่าตัวพัดลมก็แล้วแต่ครับ ก็จะแสดงบนหน้าจอวิทยุแบบนี้เลย วิทยุเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโหมด audio นะครับ เชื่อมต่อวางสายรับสายโทรศัพท์ครับ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ตัวนี้เป็นรายการแอปพลิเคชัน มีแกลเลอรี่สามารถเอารูปโหลดรูปลงไปแล้วขึ้นเป็น background ตัวหน้าจอวิทยุได้ครับ ดาวน์โหลดติดตั้งแอปได้ตัวนี้ มาถึงพวงมาลัยครับ พวงมาลัยตัวนี้ครับ เป็น multifunction แล้วก็มี cruise control ด้วย ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็น multifunction ครับ ฝั่งขวามือเป็น cruise control พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังครับ แล้วก็ฐานเนี่ยจะเล่นด้วยสีเทากับสีดำ black gloss แบบนี้ครับ สวยงามมาก มาที่หน้าจอเรือนไมล์ครับ รถคันนี้ปี 2019 วิ่งไป 1,200 112,500 กิโลครับ 112,500 กิโลเนี่ย ปี 2019 อายุรถ 6 ปีวิ่ง100,000ถือว่าวิ่งปีประมาณหมื่นปลายๆนะ1ปีวิ่งหมื่นปลายๆถือว่าใช้ได้เลยสวย ด้านบนครับหลังคาเพดานสะอาดมากม่านบังแดดก็ได้ตัวกระจกสองหน้ามาเนี่ยเพดานหลังคาไม่มีรอยสักยันต์ไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับไฟส่องแผนที่ได้มา2ตำแหน่ง แล้วก็ตัวม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารก็ได้กระจกสองหน้ามาครับ feel การนั่งถือว่าดีครับยอมรับว่า Civic เขาทำมาได้ดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวปีกเบาะนั่งขับแล้วรู้สึกมันหนึบรู้สึกว่ามันสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมภายในห้องโดยสารด้านหลังกันเดี๋ยวไปดูดีว่านั่งแล้วมันเป็นอย่างไรกันบ้าง หัวจะเหลือที่ว่างขนาดไหนขาจะกว้างไหมไปชมกันครับไปเข้าไปอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับ ไม่ได้สังเกตทีแรกนี่พรมเป็นพรมกระดุมทั้งคันเลยท่านผู้ชมนะพรมตัวนี้ได้พรมกระดุมมาทั้งคันเลยเบาะรองนั่งของ Civic นี่รองยาวมาเต็มน่องเลยครับหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสาร2ตำแหน่งแต่ Civic เนี่ยตัวแบบบอยเลยนั่ง4คนยังนั่งได้เลยครับถ้านั่งกัน2คนก็กางนี่ลงมาเลยครับ ได้ที่วางแก้วมาที่เท้าแขนด้วย ดู headroom ครับนี่เหลือเยอะๆเลย legroom เนี่ยช่วงขาเนี่ยเหลือกว้างๆเลยครับนั่งแล้วไม่อึดอัดครับไม่คับแคบเพราะกระจกเนี่ยค่อนข้างจะกว้างใช้ได้ครับไปท่านผู้ชมไปลองขับขี่กันไปลอง test drive กันการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปชมครับไป มาครับเดี๋ยวเราไป test drive เจ้า Civic คันนี้กันอย่างแรกเลยเดี๋ยวไปขอดูช่วงล่างครับช่องว่างของพวงมาลัยมีบ้างไหมนี่ครับปล่อยไหลเบาๆโยกซ้ายโยกขวายังแน่นอยู่เลยครับ ขับดีครับ Civic ใครได้เคยประสบ กับตัวเองแล้วนะว่าการขับขี่ของ Civic เนี่ย ทัศนวิสัยในการมองหรือการควบคุมของตัวรถขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะดีมากครับเสียงเงียบครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2019 แล้วมันก็จะเป็น minor change แล้วการขับการขี่เนี่ยทุกอย่างช่วงลงช่วงล่างเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าพัฒนามาได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตัวนี้ครับพอยกไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ยจะได้ตัวเป็น Honda Lane Watch เวลามองภาพมุมอับนะครับหรือว่าจะกดปุ่มจากกระจก ตัวก้านไฟเลี้ยวนี่ก็ได้ครับกดปุ่มปุ๊บมันจะขึ้นอยู่ตรง กล้องอยู่ตรงกระจกด้านซ้าย นะครับเดี๋ยวไปลองช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์แล้วก็การขับขี่ดูว่า smooth ขนาดไหน ลองเร่งเบาๆครับดูเดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์ smooth ไหม เนี่ยเปลี่ยนไป2เกียร์แล้วแทบยังไม่รู้สึกเลยครับท่านผู้ชม การขับขี่ดีเลยใช้ได้เลย อยากให้ลองมาสัมผัสดูครับมาลองมาขับดู test drive ดูเข้ามาหาบอยครับไปครับเดี๋ยวไปขึ้นฮอยแล้วไปดูช่วงล่างกันว่าใต้ท้องจะเป็นอย่างไรสวยงามขนาดไหนไปชมครับไปมาครับเรามาดูใต้ท้องของเจ้า Civic EL คันนี้กันครับ นี่นะครับใต้ท้อง สวยๆนี่นะครับนี่ดูโช้คหลังฝั่งขวามือครับ ครับ ดูปีกนกครับนี่ บอยยังไม่ได้ cleaning ใต้ท้องเลยนะนี่ มาเดิมๆแบบนี้เลยครับนี่ โช้คหลังฝั่งซ้ายมือครับ ดูแผ่นซับใต้ท้องครับนี่ เดิมๆเลยครับไม่มีรอยฉีกขาดเลย สวยงามมากดูใต้เครื่องครับนี่ ครับผม ใต้เครื่องเห็นไหมครับแห้งๆสวยๆเลย ครับโช้คหน้าฝั่ง ขวามือมั้งครับ เดิมสวยครับ โช้คหน้าฝั่งซ้ายมือครับนี่ สวยงามมากคันนี้ใต้ท้องช่วงล่างก็ทำความสะอาดคลีนนิ่งอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้กันครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมดูคลิปคันนี้แล้วน่าจะถูกใจครับตำแหน่งน็อตทุกตำแหน่งเลยไม่เคยมีแกะมีถอดเลยครับรถสวยทั้งคันเลยครับบอดี้เดิมทั้งคันเลยสำหรับคันนี้ครับ Honda Civic ปี 2019 เป็นตัว 1.8 EL ครับบอยขายท่านผู้ชมราคาพิเศษเพียง 589,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นนะครับไม่เกินหมื่นผ่อนเพียง 9,862 บาทใครอยากได้นี่เลย QR code ไปครับ add ไลน์ QR code ไปครับคุณได้เป็นเจ้าของรถก่อนใครครับติดขัดปัญหาอะไร add ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนบางทีนะครับเคสบางเคสเนี่ยบอยแก้ไขปัญหาได้ครับทักเข้ามาหาบอยครับได้เป็นเจ้าของรถแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com